สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับ นี่ตื่นเช้าๆนะครับ พาน้องมา เล่น ถูต้นไม้กันนะครับ ลูกสาวมาแต่เช้าเลยครับ อาบน้ำขัดผิวกัน เข้าสปาครับ ทั้งแม่ทั้งลูก สปาโคลน สปาดิน ดินทราย เป็นน้ำแล้วก็ ขั้น จะถูทาแป้งครับ ถูขั้นแน่ เอา แม่ลูก เอ๊ะเอ๊ะละเล่นน้ำเนยแม่ แม่แม่เล่นน้ำเนย แม่ แม่เพื่อนคักก็ลูกอีกเอ้ย คักใส่ แม่แม่ อ่อนแม่ แม่ก็บ่สนใจ เล่นอย่างเดียว เออนั่น ว่า สาวลูกหนึ่ง ผู้สาวลูกหนึ่ง แกงหัว หาวแต่เช้าเลยมื้อนี้หาวแต่เช้าเลยล่ะ ล่ะกับแม่นี่หาวแต่เช้าเลยพุ่น ถึกน้ำแต่เช้าเด้ เอาถูถูเด้อล่ะเด้อ คือคัก อุ้มบุญ เป็นครึมๆครับคือสิฝน ช่วงเช้าๆนี่จะเบิ่นหัวหาอย่างนี่โอ้ยมีตัง ตังมาแล้ว ตังมาแล้ว ไปเล่นใส่มานี่ แน่แน่ แม่เขาบ่ถือกันกับมีตัง ถอยถอย ตังเอ้ยระวังเด้อ คุณ อย่าเข้าไปใกล้ อีหลาอย่าเข้าไปใกล้ เออไปไปหาพี่ป่ายไป ถอย ไป ไปไปเล่น ถอย ไปถูอีกก่อนเบน ไปไป อืม เอา ฝนเข้ามาบ่พายุบ่ ช่วงเช้าก็ คือครึมๆฝน ฟ้าบ่แจ้งครับเป็นมืดๆ <laughs> ฮ้องหากันแต่เช้าเลย คุณ เอ๊ะ ถอยลูกถอย สิไปไส มา เป็นถอย อืม อ่ะ เล่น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 เร็ว โอ้ย หาวหาวตึง ทางเอ้ยระวังเด้อนั่น แม่ทั้งลูก เอาเล่นดินก่อนด่าเล่นดินก่อน ทำบรรยากาศดีๆเย็นๆสบาย กันถูแม่ อ่อนแม่ อ๋ออ๋ออ๋อ อยากกินตะกอไผ่เด้อยากกินกอไผ่เด้ เจ้า เจ้านี่ก็เล่นลัดเขาอยู่ ตัง ไปใส่ ถอย เล่น มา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  เล่นกันดีๆ อย่าเห่าอย่าห้อง อุ้ยต้นไม้นั่นเออ เดี๋ยวค่อยกิน เออ เสียงใสทุกคนเลย ห่าวแล้วเอาหางดีดแล้วไปใส่ไปใส่นั่น ไปใส่นั่น ฮะ กินก็ไฟพออุดมันนี่ เอา <coughs> นั่นคำหนึ่งแล้ว ออกมาออกมาออกมา มันสิมั่ง เอา ต่างกินใบคนกินนอ โอ้คือแล้วพี่น้องเอ้ยเอา ไปดึงลงมาแห้งเด้อมันสิหัก เอามาให้น้องกินน้ำให้ลูกกินน้ำเลย มา เอามาให้ลูกกินน้ำมามา คำใหญ่ๆมา มา มาพี่ พี่พี่ มาพี่ มาพี่ เดินมา ไป ให้อุ้มบุญกินน้ำ เดิน เอาเอา <laughs> ปั่นกันกินบ่หมูจักปั่น นั่นสิไปใส่ถอย อุ้ย เล่นไปใส่ แม่เขาก็ได้มาพี่ กินแล้วเอาหนีเลยลูกเลยติ ฮะ อุ้มบุญก็อยากนี่ห้องแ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 องนี่ เออสั่งดอน สั่งเปลือกหน่อย เออ มามามา มา มา มาเลย หาแม่อยู่นี่แม่ เอ๊ะเอ๊ะเออดากไหม ดากได้มนมุงครึ่งคักแท้ นั่นเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว งามแล้ว ฮะ แม่ฟาดใส่นี่ เฮ้ยทำไมใส่ มันไกลก็ไฟแล้วนี่ <coughs> เออถึงมานำถึงมาให้ลูกนำ ไปเหยียบต้นไม้เด้อดอกไม้เด้อนะ เออดึงห่มที่ปลายออกมาแล้วบัดนี้บ่ได้อยู่ดอก เอาไปอยู่นอกกอไผ่แล้ว เอาออกก็ได้บ่น้อ <laughs> ปล่อยแม่อิสระเล่น หน้าเล่นหลังกินทั่วทีบเลยมึง เออ เต็มปากกันยะกอไผ่ใบใหญ่ๆ มามามา มามา มา มา เอา มา มา เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณโครงการโฆษณาครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นี่นะครับสวัสดีครับ